แซลมิ่ง อาร์เอสยู วีซี วีเอส ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ-แอร์ฟอร์ซ ศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพ เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2022-23 สัปดาห์ที่ 9 หรือสัปดาห์ที่ 2 ของเลก 2 แข่งขันกันที่ MCC Hall เดอะมอลล์โคราชจังหวัดนครราชสีมา โดยวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม 2566 เป็นการแข่งขันในวันที่ 2 ซึ่งมีเกมการแข่งขัน 3 คู่ในเวลา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา จากนั้นในเกมคู่ที่ 2 เป็นการแข่งขันในประเภททีมหญิงแซลมิ่ง อาร์เอสยู วีซี ทีมอันดับ 6 หรือทีมบ๊วยของตารางที่ชนะ 3 แพ้ 5 ในชุดฟ้าลงสนามพบกับไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ-แอร์ฟอร์ซทีมรองจ่าฝูงที่คว้าชัยมา 8 นัดรวดในชุดขาว ซึ่งผลปรากฏว่าเกมนี้ยังคงเป็นนักตบสาวไดมอนด์ฟู้ดที่อาศัยประสบการณ์ที่เหนือกว่าเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็น 3-0 เซต 28 26 25-14 25-15 ทำให้มี 25 แต้มขยับกลับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงได้อีกครั้ง สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2022-23 สัปดาห์ที่ 10 จะแข่งขันกันที่ MCC Hall เดอะมอลล์โคราชจังหวัดนครราชสีมาเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ 28 มกราคม 2566 ซึ่งจะมีการแข่งขัน 3 คู่ดังนี้ 12 นาฬิกา ทีมชาย ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ-แอร์ฟอร์ซพบกกูดคาบาน่าเอ็มโปรพลัสเดอร์แมนไทยแลนด์ 15 นาฬิกา ทีมหญิง สุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคพบ นครนนท์ 18 นาฬิกา ทีมชาย พิษณุโลกวีซีพบนครราชสีมาหุ้ยหวางคิวมินซีวีซี โดยแฟนลูกยางสามารถรับชมเกมการแข่งขันกันได้แบบฟรีๆ ครบทุกคู่ตลอดทั้งฤดูกาลทางช่อง True ID Volleyball ผ่านแอปพลิเคชัน เว็บไซต์และกล่อง True ID TV ที่ True ID ที่นี่ที่เดียว